ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
หนูชอบมากเลยค่ะ
ไทยของไทยทุกส่วน
หนูร้องเพลงชาติทีไรหนูรู้สึกถึงในหลวงทุกทีเลยค่ะ
ทรง ไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนไม้รักสมัคคี ไทยนี่รักสงบแต่ถึงลบมันู
หน รักค่ะ
สละจะไม่ให้ใครคมขี
รักอะไรคะ หนูรักในหลวง
เลือด
หนูรู้ว่าในหลวงทรงเหน็ดเหนื่อยกับประชาชนค่ะ
เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวง